ตั้งแต่เราทำคลิปทดลองเทรนลดไขมันมาทั้งสองแบบใช่ปะก็มีคนทักมาถามเยอะมากๆว่าแบบมัน work ไหมคุ้มหรือเปล่าแบบไหนดีกว่ากัน วันนี้เราเลยจะมาเล่าให้ฟังถึงการกินทั้งสองแบบที่เราเคยลองมา ซึ่งก็คือการกินแบบธรรมชาติธรรมชาติของครูปลายฟ้านะคะ แล้วก็การกินแบบ low carb high fat แบบครูแพรขอ disclaimer นิดนึงคืออันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเรา ซึ่งเราไม่ได้มาบอกว่าอันไหนดีหรือไม่ดี แต่จะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังว่าเรารู้สึกยังไงกับการกินทั้งสองแบบ แล้วก็ทุกคนฟังก็สามารถนำไปตัดสินใจว่าแบบไหนเหมาะหรือไม่เหมาะตามวิจารณญาณของตัวเองนะจ๊ะ ก่อนจะเข้าเรื่องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พิมวาหน่อยเป็นกำลังใจให้พิมวาทำคลิปแบบนี้ต่อไป pimwa เนื่องจากว่าเราเคยกินมาทั้งสองแบบเลยก็คือการกินคลีนแล้วก็การกิน low carb ใช่ไหมทั้งหมดทดลองเป็นเวลา สามสิบ วันทั้งคู่เลย วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวของเราว่าเฮ้ยอันไหนมัน work กว่ากันหรือว่าอันไหนมันกินแล้วมันแบบว่าให้ผลยังไงกับร่างกายเราบ้าง ก่อนที่เราจะเข้าถึงเรื่องประสบการณ์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการกินแต่ละแบบว่าการกินคลีนคืออะไรการกินแบบ low carb คืออะไรหรือว่าคีโตคืออะไรเนาะแล้วก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละอันด้วย ก่อนที่เราจะมาพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวของเราอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าการลดน้ำหนักหรือว่าการ diet สองแบบนี้มันต่างกันยังไงแต่ละอันคืออะไรแล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละอันคืออะไร อย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงก็คือการกินคลีนนั่นเอง หลายๆคนก็มีคำจำกัดความของการกินคลีนที่ต่างกันเนาะแบบเราจะไปรู้ได้ไงว่าอันไหนคลีนมากคลีนน้อยหรืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงการกินคลีนในรูปแบบที่เราเคยลองมาเนาะ การกินคลีนของเรานะคะ เราจะตัด processed food ออกทั้งหมด เช่นไส้กรอกหรือขนมจีนแฮมอะไรอย่างงี้เป็นต้นเนาะ แล้วก็จะพยายามปรุงรสให้น้อยที่สุด พวกอะไรที่มันหวานเกินไปเค็มเกินไปหรือว่ามันเกินไปเราก็จะหลีกเลี่ยง แล้วก็วิธีการทำอาหารที่เราเลือกเราก็จะเลือกเป็นพวกต้มหรือว่านึ่งเป็นส่วนใหญ่ เราก็จะค่อนข้างเลี่ยงอะไรที่มันเป็นทอดหรือว่าแบบมันมากๆใส่น้ำมันเยอะๆเราก็จะไม่กิน เราก็จะ cheat อาทิตย์ละสองครั้งเนาะพิมวาเคยทำคลิปเรื่องนี้ไว้แล้วก็ทุกคนสามารถไปหาดูได้แต่ว่าอันนี้คือคร่าวๆเนาะในหลักของการกินคลีนของเรา เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีของการกินคลีนบ้างดีกว่า เรารู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่ามันแบบยังมี food group ครบอยู่อะไออาหารห้าหมู่ของเราเนี่ยมันยังครบอยู่ ยิ่งเรากินคลีนใช่ไหมมันยิ่งทำให้เราแบบหันไปหาอะไรที่มันธรรมชาติมากขึ้นด้วย มันก็ทำให้สารอาหารพวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะได้เพิ่มขึ้นจากการที่เรากินผักแล้วก็ผลไม้เยอะขึ้นด้วย อย่างต่อไปนะคะคือ processed food อะอย่างที่ทุกคนรู้เนอะว่ามันแบบส่งผลเสียต่อร่างกายมากเลยอะล่าสุดนะเราไปเจอมันมี research ของ National Institution of Health นะคะ เอ็น ไอ เอช เขาทำ research ออกมาแล้วเขาแบบว่าให้คนสองกลุ่มอะมาเปรียบเทียบกันว่าแบบกลุ่มหนึ่งกินอาหารแบบ processed food อีกกลุ่มหนึ่งไม่กินอะแล้วมันได้ผลออกมาจริงๆเว้ยว่าแบบคนที่กิน processed food อะน้ำหนักมันขึ้นจริงคือมันทำให้อ้วนขึ้นจริงๆอะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราตัด processed food ออกไปจาก diet ของเราอะมันทำให้สุขภาพดีขึ้นอยู่แล้วอะนอกจากนั้น processed food อย่างที่ทุกคนรู้นะมันก็ทำให้เกิดแบบพวกโรคแทรกซ้อนต่างๆโดยเช่นมะลงมะเร็งอะไรเงี้ยการตัดออกไปก็มีแต่จะเป็นผลดีต่อร่างกายเรา มาพูดถึงข้อเสียของการกินคลีนกันเนื่องจากว่าการกินแบบนี้นะคะ มันค่อนข้างจำกัดวิธีการทำอาหารเนาะแล้วก็ค่อนข้างจำกัดเครื่องปรุงพอสมควร บางทีอ่ะมันทำให้คนบางกลุ่มเงี้ยค่อนข้าง obsess กับ food เกินไปหรือว่าหมกมุ่นกับอาหารมากเกินไปอ่ะบางทีเราอาจจะกลัว ว่าแบบเฮ้ยอันนี้คลีนจริงหรือเปล่าหรืออันนู้นแบบกินเข้าไปแล้วร่างกายเราแบบไม่คลีนอะไรเงี้ยบางทีการที่เราไปหมกมุ่นเกินไปกับวิธีการปรุงหรือว่าวิธีการทำอาหารนะมันทำให้สุขภาพจิตค่อนข้างแย่พอสมควร นอกจากนั้นนะคะ การที่เรากลัวอาหารแล้วอ่ะมันบางทีมันอาจจะทำให้เราทานได้น้อยลง เช่นเราไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยไม่มีอะไรที่แบบไม่ปรุงเลยจะทำให้ลำบากชีวิตเหลือเกินเพราะเราก็อาจจะกินกับครอบครัวไม่ได้แล้วที่บ้านกินชาบงชาบูอะไรกันก็อ้าวซอสก็จิ้มไม่ได้นู่นนี่ก็ทำไม่ได้เลยการกินที่มันแบบ peak หรือว่าหมกมุ่นเกินไปมันก็เป็นผลเสียอยู่แล้ว อย่างต่อไปนะคะก็คือการกินแบบคีโตหรือว่า low carb นั่นเอง จริงๆการกินคีโตเนี่ยมันคือการกินแบบ low carb อยู่แล้วนะ low carb ก็คือการจำกัด carb ที่เราสามารถ intake ได้ในแต่ละวันให้มันแบบน้อยมากๆนะคะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วการกินคีโตอ่ะมันจำกัด carb ที่เราสามารถกินได้ในแต่ละวันแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมเท่านั้น ในขณะที่อันที่เรากินเป็น low carb เงี้ยมันค่อนข้างแบบเพิ่มขึ้นมานิดนึงอาจจะกิน ห้าสิบถึงหกสิบ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็พยายามคุมให้มันน้อย เราก็จะเรียกมันว่าเป็นการกินแบบ low carb diet ละกัน อันที่เรากินน่ะตอนที่ทำคลิปอะคือการกิน low carb บวกกับ high fat ไปด้วย เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างใกล้เคียงกับการกินคีโตโดยการเน้นกินแบบไขมันดีเป็นส่วนใหญ่ของ diet ของเรา การกินคีโตเนี่ยต่างจากการกินธรรมดา เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ การกินธรรมดาของคนเราเนี่ยในสมมติในมื้อหนึ่งใช่ไหมเราจะกิน carb ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การกินคีโตหรือว่าการกิน low carb เนี่ยเราจะเน้น fat ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด carb มาให้เหลือแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น มันลด carb คาร์โบไฮเดรตที่เราจะได้รับใน หนึ่งวันนะลงถึง สิบ เท่าเลยโตนะนอกจากที่เราจะกิน carb ได้จำนวนน้อยมากๆแล้วแล้วเขาก็ให้ตัดน้ำตาลออกไปด้วยนะคะจำนวนน้ำตาลที่เราสามารถกินได้ใน หนึ่ง วันมันค่อนข้างน้อยมากๆเลย หลักการของการกินคีโตนะคะทุกคนคือปกติแล้วอ่ะร่างกายของคนเราอ่ะจะใช้คาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลเป็นตัวดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะเราจะแบบเดินลุกนั่งอะไร แต่พอเราตัดคาร์โบไฮเดรตออกแล้วอ่ะร่างกายเราอ่ะจะเลือกที่จะใช้พลังงานจากไขมันแทนที่จะเป็นเอ่อพลังงานจากพวกคาร์โบไฮเดรตเวลาร่างกายเราเข้าโหมด ketosis หรือการที่มันดึงไขมันออกมาใช้เนี่ยนอกจากที่แบบจากอาหารเราแล้วอ่ะมันจะดึงไขมันที่มันสะสมตามร่างกายเราออกมาใช้เป็นพลังงานด้วย มาพูดถึงข้อดีของการกินคีโตกันบ้างดีกว่า จริงๆแล้วเขามีผลวิจัยออกมาเลยนะว่าแบบว่าการกินคีโตเนี่ยสำหรับคนที่เป็นเบาหวานแบบ type ทู diabetes นะคะมันเป็นผลดีมากๆทำให้แบบเออค่าเลือดอะไรมันดีขึ้นมากๆแล้วก็แบบน้ำหนักลดลง แล้วก็นอกจากนั้นแบบมันก็จะมีคนที่เป็นโรคที่มีอาการแบบพวก seizure อะไรเงี้ยมันก็ทำให้อาการชักอะไรเงี้ยมันน้อยลงลดลงมากๆเลย การกินคีโตเนี่ยจริงๆมันทำให้สามารถลดน้ำหนักในระยะเวลาสั้นๆได้เยอะมากๆเลยอะหลายๆคนอาจจะเห็นรีวิวกันมีคนนู้นคนนี้เล่าให้ฟังคือเวลาเรากินคีโตอะน้ำหนักเราลงเร็วมากๆแล้วก็แบบสัดส่วนหุ่นอะไรลดลงเร็วมากๆมันก็เลยเป็นวิธีที่มันดังฮิตฮอตกันอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนนอกจากนั้นนะคะการกินไขมันอะมันจะทำให้เราอิ่มนานกว่าการกินคาร์โบไฮเดรตด้วยเพราะว่าไขมันมันอยู่ได้นานกว่านะมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยที่คนชอบกินคีโตเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเรากินคีโตมันไม่ได้หิวขนาดนั้นแล้วมันแบบเออสามารถมีแรง go on ได้ระหว่างวันมากขึ้นมาพูดถึงข้อเสียของการกินคีโตกันบ้างดีกว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าการกินคีโตจริงๆมันทำให้น้ำหนักเราลดเร็วมากๆเลยใช่ไหมแต่ว่ารู้ไหมคะว่าน้ำหนักที่หายไปจริงๆแล้วมันคือน้ำไม่ใช่ไขมันนอกจากนี้การกินคีโตนะมันยังแบบตัด food group ออกไปหนึ่งกรุ๊ปใหญ่ๆอย่างที่บอกเมื่อกี้นะก็คือคาร์โบไฮเดรตเลยเวลาเรา ตัด food group ออกไปหนึ่งอันใหญ่ๆเนี่ยมันง่ายมากๆที่เราจะขาดสารอาหารในระยะยาวเนาะ World Health Organization หรือว่าหลายๆที่เขาแนะนำอยู่แล้วว่าให้กินให้ครบห้าหมู่การที่เราตัดออกไปหนึ่งหมู่เลยอะระยะยาวมันไม่ได้แบบส่งผลดีต่อร่างกายขนาดนั้นแล้วมันยังไม่มี research ที่มารับรองด้วยว่าการกินคีโตมันส่งผลดีระยะยาวสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือว่ามีเบาหวาน โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวกันบ้างแล้ว เมื่อกี้อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะคะว่า สอง อันมันคืออะไรเป็นยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือรูป before กับ after ของการกินแต่ละแบบเนาะทั้ง สอง อันเลยเอามาเปรียบเทียบกันดู ราคาของทั้ง สอง อันตกอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาททั้งคู่เลยนะ ก็คือพอๆกันเลย คือเราว่าอันไหนมันจะ work ไม่ work อะมันขึ้นอยู่กับว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเป็นยังไงอะอย่างเราอย่างเงี้ยเราชอบกินผลไม้มากใช่ไหมตอนกิน low carb อะรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work ขนาดนั้น เพราะว่าเราแบบเรากินผลไม้ไม่ได้อะแล้วมันก็กลายเป็นว่าแบบพอกินผลไม้ไม่ได้ก็แบบเครียดมากเพราะว่าแบบความสุขในการใช้ชีวิตของฉันคือผลไม้พอมันกินไม่ได้แล้วมันก็แบบว่าโอ้โหสติแตกรายวันมากอะ work ไม่ work อะมันอยู่ที่ว่าแบบมันเหมาะกับเราหรือเปล่าอะจริงๆแล้วร่างกายของคนเรามันรับสารอาหารได้ไม่เท่ากัน เช่น อย่างแบบบางคนแพ้นมเงี้ยกินนมแล้วรู้สึกแบบไม่ย่อยปวดท้องอะไรว่าไปเหมือนกันเลยคือเรารู้สึกว่าแต่ละคนอะมันแบบมีความ unique ของตัวเองอะแล้วแบบมีอาหารที่แบบร่างกายมันสามารถย่อยได้และย่อยไม่ได้ต่างกันออกไป ทุกคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดอะเราควรไปค่อยๆศึกษาร่างกายของตัวเองไอการกินแบบนี้จริงๆมันเป็นแค่เหมือนหลักการกินที่แบบเออเราสามารถเอามาปรับใช้ได้แต่สุดท้ายแล้วอะมันแบบไม่สามารถ work กับเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดีอะคือเราไปกินมา สามสิบ วันตามนั้นเป๊ะๆเลยสุดท้ายเราก็ต้องเอามาปรับใช้กับร่างกายเราอยู่ดี เพราะว่ามันก็จะมีอาหารบางอย่างที่เขาแนะนำมาแล้วแบบเฮ้ยเรากินอันนี้ไม่ได้เรากินแล้วท้องอืดอะไรเงี้ยทีนี้อันไหนมันเหมาะกับใครใช่ไหมเรารู้สึกว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักระยะสั้น เช่น ไปทะเลเดือนหน้าอะไรเงี้ยหรือแบบโอ้โหเดือนหน้าจะแต่งงานแล้วต้องใส่ชุดแต่งงานให้ได้ตอนนี้อะไรเงี้ยอันเนี้ยคือเราก็จะแนะนำการกินแบบคีโตเพราะเรารู้สึกว่ามันแบบมันก็ไม่ได้อันตรายต่อร่างกายเราขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าทำในระยะสั้นและศึกษาให้ดีและถูกต้องว่ามันแบบลงเร็วมากๆ จริงๆคีโตมันเหมาะกับระยะสั้นเนื่องจากว่าข้อจำกัดมันเยอะมากแบบ oh my god คือนอกจากจะต้องกินคีโตแล้วนะทุกคนแบบหลาย ๆ ทีเขาจะ advice หรือว่าเออแนะนำให้ทำพร้อมกับการทำ intermittent fasting ก็คือการอดอาหารเป็นช่วงระยะเวลานั่นเอง ซึ่งการทำ intermittent fasting จริง ๆ มันทำได้กับ diet ทุกแบบเลยนะ คือการกินคลีนแล้วจะแบบทำ IF ไปด้วยก็ได้ เนื่องจากว่าข้อจำกัดมันเยอะแบบนรกแตกมาก ๆ นะคะ ทุกคนมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะที่มันจะทำแบบระยะยาวมาก ๆ เช่นแบบ สองสาม ปี ใครวินัยดีมากหรือแบบเฮ้ยเป็นคนแบบนี่แหละคือไลฟ์สไตล์ใหม่ของฉันก็โอเคเอาเลยเว้ยแต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันไม่ sustainable อ่ะมันไม่สามารถทำได้ในระยะยาว เพราะว่าเวลาทำงานเวลาเรียนอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะการกินแบบคีโตเรารู้สึกว่าต้องเป็นคนที่แบบมีเวลาว่างในชีวิตหรือสามารถ plan การกินของตัวเองได้เป๊ะมากๆอ่ะถึงจะแบบเหมาะอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังนะคะคือตอนกินคีโตอ่ะคือเรารู้สึกว่าผมมันร่วงเว้ย ไปคุยกับพี่หลายๆคนด้วยนะว่าแบบว่าเออก็มีแบบพี่เราที่กินด้วยกันเนี่ยสองสามคนก็บอกว่าเฮ้ย
เฮ้ยแกมันกินแล้วผมร่วงจริงเว้ย
การที่เราแบบเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้ร่างกายมันอาจจะปรับตัวไม่ทันมันก็ไปเล่นกับฮอร์โมนอะเนาะคือการกินคีโตมันเล่นเรื่องฮอร์โมนเยอะมากๆแต่อันนี้เราไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้นใครอยากรู้เรื่องการทำงานของฮอร์โมนกับการกินคีโตอาจจะต้องไปศึกษาอีกทีนึงนั่นแหละเรารู้สึกว่ามันอาจจะไปเล่นกับฮอร์โมนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละมันก็เลยแบบผมฉันร่วงเป็นคนผมน้อยอยู่แล้วก็เลยรู้สึกแบบเลิกค่ะ <laughs> กลับมากินปกติดีกว่าสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองว่าแบบเฮ้ยอยากจะแบบกินดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นเป็นคน healthy ชีวิตดีอะไรเงี้ยเออก็จะแนะนำการกินคลีนมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบเออเรียนรู้ที่จะแบบปรุงอาหารใน way ที่มันแบบว่าไม่ทำลายร่างกายเราอะตอนที่เรากินคลีนเรารู้สึกว่ามันง่ายกว่าสำหรับเราเพราะว่ามันแบบมันกินข้าวได้มันก็เหมือนกินปกติแค่แบบว่าปรุงให้มันมีประโยชน์มากขึ้นเดี๋ยวนี้แบบร้านอาหารเช่นแบบโอกระจูหรือว่าอะไรอีกอะหลายๆที่อะมันสามารถแบบไม่ใส่ผงชูรสได้หรือว่าเอ่อปรุงน้อยลงได้ไหมคะพี่อะไรเงี้ยได้ซึ่งมันก็ทำให้การกินคลีนง่ายกว่าสำหรับเรามันมันง่ายกว่าการกินคีโตเยอะอะแล้วเราอีกเรื่องนึงที่รู้สึกเลยคือกินคลีนอะมันถูกกว่าการกินคีโตเยอะมากอะจะกินให้อิ่มอะมันแพงกว่ากันเยอะเลยอะแล้วก็อีการกินคีโตเนี่ยคือถ้าเราหลุดนะคะเช่นถ้าเราจะกินขนมขึ้นมามันก็จะหลุด ketosis อีกมันก็ทำให้แบบวุ่นวายมากมันก็จะอยู่ในความกลัวตลอดเวลาว่าอันนี้ฉันกินได้ไหมอันนี้ฉันกินได้ไหมเพราะว่าไม่งั้นมันจะหลุด ketosis สุดท้ายก็คือประสาทกินนะคะตอนที่แบบหลังๆก็คือแบบ <laughs> แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนแบบพ่อเราที่ happy มากกินคีโตแล้ว happy มากก็เออก็เขาก็ลดคอเลสเตอรอลอะไรของเขาอยู่เขาก็แบบรู้สึกว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เขาแต่มันไม่ใช่ฉันคนนั้นไม่ใช่ฉันนี่นะมันมันไม่ได้แบบมีกฎอะไรขนาดนั้นไงเราก็เลยรู้สึกว่ามันแบบสบายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากชี้แจงนะคะทุกคนคือตอนนี้มีคนมาถามเยอะมากๆว่าเฮ้ยพี่ยังลงคอร์สอยู่ไหมคะหรือยังกินตามอยู่ไหมคะอันนั้นอ่ะคือเราทำคลิปแบบเพื่อที่จะเป็นการทดลองการกินเฉยๆท้ายแล้วอ่ะเราต้องเอามาปรับใช้กับตัวเองอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ลงแล้วนะเราลงแค่ตอนนั้นเดือนเดียวเท่านั้นตอนนี้นะคะพิมมากินเอ่ออะไรที่เรียกว่า intuitive eating มันคือการกินแบบโดยที่เราสังเกตร่างกายเราแล้วก็ base on ความรู้สึกเราอะกินเพื่อที่ทำให้ร่างกายเราแล้วก็สุขภาพจิตเรารู้สึกแบบดีขึ้นโอเคมีความงงนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบรู้หลักการกินอันนี้นะพิมมาแนะนำให้ไปดูวิดีโอของ Abby Sharp นะคะเขาเป็นเหมือน registered dietitian ที่ขึ้นมาพูดเรื่องการกินแบบ intuitive แล้วก็เขาก็น่าจะอธิบายได้ดีกว่าพิมมาเยอะๆเลยเพราะว่าเขาเป็นแบบนักโภชนาการอะนะอย่างสุดท้ายที่เราอยากฝากนะคือเราไม่ควรลดน้ำหนักเพื่อที่จะผอมอย่างเดียวอะถ้าเกิดแกผอมแล้วแบบสุขภาพจิตเสียผมร่วงนะคะ <laughs> หรือแบบมีเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับสุขภาพเราเกิดขึ้นเช่นอาจจะแบบไม่มีแรงออกกำลังกายรู้สึกไม่แข็งแรงอีกต่อไปอย่างเงี้ยหรือว่าไม่มีความสุขอะการลดน้ำหนักของเรามันจะไม่มีประโยชน์เลยเว้ยควรทำเพื่อที่เราจะได้แบบรู้สึก feel good about yourself มากขึ้นหรือรู้สึกมีความสุขมากขึ้นคืออย่างเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่แบบเออทำสายสุขภาพอะไรก็จริงแต่เราไม่ได้แบบผอมผอมแบบผอมกระลงเข้าใจป่ะเนี่ยแบบแขนยังมีแบบนมไขมันอยู่เลยพุงก็ยังมีอยู่แต่ว่าแบบคือเป้าหมายของเราอะคือเราอยากจะแข็งแรงสุขภาพจิตดีมีความสุขแค่นี้เลยเว้ยคืออยากให้ไปใน pace ของตัวเองแบบความความเร็วของตัวเองมากกว่าถ้าเกิดเราผอมลงก็มันก็เป็นผลพลอยได้แล้วกันใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นอะไรมากขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบสุขภาพสำคัญสุดอะใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พิมวาด้วยนะแล้วก็ใครอยากดูคอนเทนต์อื่น อื่นๆ ประเด็นอื่นๆ อะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ด้านล่างเลย หรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถพิมพ์คำถามมาได้สำหรับวันนี้พิมวาต้องไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุก คนบ๊ายบาย
Sometimes everything just gets hard. Sometimes everything just gets harder. Feeling like I'm missing some parts. Days just keep on getting much darker. Even when I'm down in the low, I remember what you were saying. Sometimes all you need is a spark, and maybe just a better kind of bitter, bitter.